ゲージ以外はお手を触れませんようお願いいたします。
สวัสดีครับโตครับ มื้อนี้ก็สิพาขี่รถเล่นไปหาซื้อ
本日乗務を担当いたしますジェイアール
Tokyo banana สินค้าดังของประเทศญี่ปุ่นหรือว่ากรุงโตเกียวล่ะครับผม ถ้าทุกคนนึกถึงกรุงโตเกียว หนึ่งในนั้นก็สิมีชื่อของ Tokyo banana บ่ครับก็หลายคนก็อาจสิเคยกินแล้วครับผม แต่ว่าผมก็มักมักเดะ มันบ่แม่นกล้วยแท้นะครับ แต่ว่ามันหอมหอมเดี๋ยวมื้อนี้ก็สิมาไปซื้อแล้วก็มากินรีวิวให้เบิ่งครับผมนี่ก็ได้มาแล้วครับผมแพ็กเกจแบบ
โตเกียว
สวยๆเลยครับก็ห่อมาอย่างดีครับผมกล่องหนึ่งก็ประมาณ
บานาน่าโตเกียวบานาน่า
หนึ่งพันหนึ่งร้อย เยนครับโดยประมาณครับจำราคาบ่ได้เนาะ <laughs> ก็ประมาณนี้แหละครับผมนี่ครับผมก่อนอื่นเลยก็ทำการแกะออกมาก็สิเป็นแบบนี้ครับผมโอ้เป็นกล่องสวยงามครับผมขนาดแกะออกแล้วก็ยังงามอยู่เนาะฮะ
เชียง
กล่องหนึ่งก็สิมีแปดชิ้น้ครับผม
นี่เลยเป็นแบบนี หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ก็ผมเชื่อว่า Tokyo banana นี่ผู้ใดที่เคยได้กินแล้วก็
สองสี่หก มีหกอันเนาะมีแปดอันแล้วก็มีกล้วยข้างใน
อาจสิหลงใหลในความหอมหรือว่าในรสชาติของมันครับผมมันก็
โตเกียวบานาน่า ลองกินเบิ่งว่ามันแซ่บ
สินค้าดังอันดับหนึ่งของไอ้
กิน
ญี่ปุ่นเนาะครับนอกจากอิหยังหลายๆอย่างก็มีอันนี้แหละครับมี Tokyo banana นี่แหละครับที่แบบติดอันดับต้นๆของโตเกียวนี่แหละครับแกะออกพอแกะออกมากินก็เตะดังตึ้มเลยมันหอมมันหอมเลยครับผมครับกินแล้วก็โอ้พยักหน้างึกๆๆๆนั่นครับเห็นบ่ใส่ใส่ข้างในก็สิเป็นไส้กล้วยครับผมไส้กล้วยหอม
มีกล้วยอยู่ข้างใน มีกล้วย
กล้วยหอมก็คล้ายๆกับกล้วยหอมอยู่ไทยล่ะครับผมเพียงแต่แบบ texture รสสัมผัสอยู่นี่ก็มันก็สินุ่มกว่าครับผมไอ้เค้กอยู่ข้างนอกมันก็สินุ่มเนาะมันก็สิหอมครับผมครับผมเดี๋ยวครั้งต่อไปสิไปถ่ายอิหยังมาให้เบิ่งก็โปรดติดตามครับผมรับรองว่าได้เห็นสิ่งสวยๆงามๆในญี่ปุ่นแน่ครับผมบาย
ก็บอก